รีโนเวทบ้านยังไง ไม่ให้งบบานปลาย วันนี้มาดามแนสจะเล่าให้ฟังนะคะ
ตั้งเป้าหมายชีวิตในทุกๆปี แล้วก็พบว่าไม่เคยสำเร็จเลยสักที
ต่อจากคราวที่แล้วนะคะคุณผู้ชมที่ว่าถ้าหากว่าเราโดนผู้เช่าโกงหนีไปทำบ้านเสียหาย หรือว่าเราอาจจะไปเจอบ้านนะคะ ที่มันน่าลงทุนแต่เราต้องซ่อมแซมปรับปรุงนะคะทำยังไงจะไม่ให้งบบานปลายนะคะ มาดามแนทก็จะเอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์มาเกือบ 20 ปีค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะ มาดามแนทเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะว่าก็มีประสบการณ์เหมือนกันที่โดนคนเช่าโกงแล้วก็หนีไปนะคะ พอเปิดประตูเข้าไปดูในบ้านบอกเลยว่าแทบเป็นลมเลยล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านเนี่ยมันแย่มากๆเลยนะคะ สภาพโทรมสุดๆเลยล่ะค่ะ จากที่ผู้ชมจะเห็นในภาพแล้วนะคะ ว่ามันเหมือนกับบ้านเนี่ยไม่ได้ถูกทำความสะอาดมาตลอด 2-3 ปีที่เขาเช่าเลยนะคะ ดูไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นในตัวบ้านนะคะ ครัวห้องน้ำห้องนอนนะคะ บอกเลยว่า ต้องทำการซ่อมแซมรื้อครั้งใหญ่เลยล่ะค่ะ มาดามแนทนะคะก็มีเคยทำพลาดนะคะทำให้งบบานปลายมาแล้วนะคะ แล้วก็เอาเรื่องนั้นมาเรียนรู้นะคะ แล้วก็คิดทำยังไงที่ไม่ให้บานปลายนะคะ มาดามแนทจะมีข้อสรุปให้นะคะ สั้นๆแบบนี้นะคะ คืออันดับแรกคุณสำรวจก่อนเลยค่ะว่าคุณจะต้องซ่อมแซมอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอน ห้องครัว หรือระบบน้ำ ระบบไฟนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไหนๆถ้าคุณจะซ่อมแซมแล้วค่ะ คุณก็เช็คเลยค่ะว่าน้ำที่นั่นน่ะมันไหลดีหรือเปล่า ระบบน้ำเป็นยังไง ท่อตันหรือเปล่านะคะ แล้วไฟสายไฟนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ เราต้องตรวจดูนะคะ ให้ช่างมาดูเลยค่ะว่าสายไฟที่เดินอยู่ในบ้านเนี่ยมันเก่ามากไปหรือเปล่านะคะ มันแย่หรือยัง หรือว่ามันยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้นะคะ คุณก็ต้องมาดูใช่ไหมคะว่าคุณจะทำส่วนไหนบ้าง เมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะทำส่วนไหนนะคะสำคัญมากๆเลยคือเราต้องกำหนดรายละเอียดให้ชัดเจนค่ะว่าแต่ละส่วนเราจะทำแบบไหน ให้รายละเอียดให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะรายละเอียดมันช่วยเราเรื่องงบประมาณค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราจะซ่อมแซมห้องน้ำใช่ไหมคะ เราดูว่าห้องน้ำมันแย่มากๆ เราต้องซ่อม เราเองต้องเข้าไปสำรวจค่ะว่าชักโครกยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม นะคะ มันแย่มากเลยที่ต้องเปลี่ยนชักโครกไปเลยหรือเปล่า หรือเราสามารถใช้ชักโครกเดิมได้ เปลี่ยนแค่ฝารองนั่งนะคะ เปลี่ยนแค่ฝาปิดแล้วก็อ่างล้างหน้านะคะ มันยังอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่า เรามาขัดทำความสะอาดหน่อย มันยังใช้ได้ไหมนะคะ อย่างเงี้ยค่ะพอเรามาทำรายการแล้วนะคะ เราจะรู้เลยว่าอะไรบ้างที่เราจะต้องเปลี่ยนหรือทิ้ง อะไรบ้างที่เรายังเก็บไว้ใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเรากำหนดไปเลยค่ะว่า วัสดุที่เรา อยากจะนำมาเปลี่ยนเป็นวัสดุอะไร งบประมาณราคาเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าเป็นกระเบื้องนะคะ เรากำหนดไปเลยค่ะว่ากระเบื้องนี่ราคาไม่เกินกี่บาทต่อตารางเมตรนะคะ เราก็ลองดู ถ้าเราเองเป็นมือใหม่ทำยังไง มาดามแนทแนะนำค่ะ ไปเดินสำรวจค่ะ ตามที่ขายพวกอุปกรณ์พวกนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราไปดูเราไปสำรวจค่ะว่าเอ๊ะ ถ้าลวดลายแบบนี้สไตล์แบบนี้มันราคาประมาณไหนนะ ไปหลายๆที่ค่ะ เพราะว่าแต่ละที่นะคะ เขาก็มีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องสินค้าแล้วก็ราคาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือการสำรวจรายละเอียดนะคะ เพราะถ้าคุณไม่ลงรายละเอียดนะคะ เวลาที่คุณซ่อมแซมไปบางที emotion ที่เรียกอารมณ์อะค่ะ คนทุกคนนะคะ รักบ้านรักอสังหาของเราใช่ไหมคะ เราก็อยากทำให้มันสวยค่ะ แต่บางทีเราลืมไปว่าที่เราซ่อมแซมเนี่ยมันต้องมีงบประมาณนะ เพราะว่าเราจะต้องลงทุนไว้เพื่อให้คนเช่า หรือเราอยากจะลงทุนเอาไว้เพื่อขายนะคะ หรือแม้แต่เราจะซ่อมแซมเพื่ออยู่เองงบประมาณเราก็ต้องมีกำหนดไว้ใช่ไหมคะ ไม่งั้นมันก็จะบานปลายนะคะ พอบานไปแล้วมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยนอนหนูหายกลายเป็นไม้โทแทนก็คือบ้านนั่นเองนะคะ โอเคพอเรากำหนดรายละเอียดแล้วนะคะ เราก็หาช่างเข้ามาทำงานนะคะ ช่างที่เรามาทำงานเราก็ต้องเลือกนะคะ เลือกจาก 3-4 เจ้าที่เรารู้จักนะคะ ให้เขามาเสนอราคาค่ะ แต่บางคนบอกอุ๊ยทำยังไงอ่ะฉันไม่รู้จักช่างที่ไหนเลย ก็ลองสำรวจค่ะ ว่าในละแวกที่เราอยู่ใน 1 กิโล 2 กิโลเมตรละแวกใกล้เคียงกันเนี่ยเขามีช่างใครมาซ่อมแซมบ้านหลังไหนอยู่หรือเปล่านะคะ เราก็เข้าไปดูค่ะ ขอเข้าไปดูงาน ขอเจ้าของบ้านหน่อยว่าขอเข้าไปดูหน่อยนะว่าเขาซ่อมแซมเป็นยังไง หรือถามคนที่เป็นเจ้าของงานนั่นแหละค่ะว่าเอ๊ะช่างที่คุณจ้างมานี่คุณเคยใช้งานเขาไหม แล้วเขาทำงานเป็นยังไงนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าช่างที่เขามีงานทำงานอยู่ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นคนที่เขาได้รับการแนะนำต่อๆกันมาค่ะ เพราะช่างที่ดีที่ทำงานฝีมือดีมักจะไม่ตกงานใช่ไหมล่ะคะ หรือคุณอาจจะ search หาจากออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่การ search หาจากออนไลน์จะเสี่ยงสักหน่อยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เคยเห็นผลงานของเขาใช่ไหมคะ ถ้าเราคุยกับเขาแล้วเราสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องขอดูผลงานนะคะ อาจจะถามเขาว่าเขาเคยซ่อมแซมที่ไหนเคยทำที่ไหนบ้าง เราก็อาจจะไปขอดูไปคุยกับเจ้าของบ้านอย่างนี้นะคะ นอกจากเราหาช่างเข้ามาเพื่อประเมินราคาหลายๆเจ้าแล้วนะคะ สำคัญที่สุดก็คือเราต้องกำหนดระยะเวลาด้วยค่ะ เพราะ time is money นะคะ เวลาสำคัญกับเรายังไงนะคะ 1. ถ้าเรา renovate อสังหาชิ้นนี้เพื่อให้เช่านะคะ เรายิ่งซ่อมแซมเสร็จเร็วมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะได้ผู้เช่าใหม่เร็วขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาท เราซ่อมแซมไป 3 เดือน เราก็เสียโอกาสทางรายได้ไปแล้ว 30,000 บาทใช่ไหมคะ ถ้าเราซ่อมไป 6 เดือนก็ 60,000 บาท ถ้า 1 ปีก็คือ 120,000 บาท เห็นไหมคะ โอกาสที่เราเสียรายได้เนี่ยมันเยอะมากๆเลย มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของระยะเวลาด้วย หรือถ้าหากคุณเองซ่อมแซมอสังหาริมทรัพย์นั้นไว้เพื่อจะอยู่เองนะคะ โอกาสในการที่เราอะค่ะจะได้เข้าอยู่บ้านได้เร็วนะคะ ที่ชีวิตไม่ยุ่งวุ่นวายเนี่ยค่ะ มันก็เป็นการเสียโอกาสอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราใช้เวลาในการซ่อมแซมนานเกินไป และที่สำคัญคุณรู้ไหมคะว่า ถ้าคุณปล่อยระยะเวลานานนะคะ บางครั้งนะคะ อุปกรณ์บางอย่างนะคะ วัตถุดิบบางอย่างที่มาใช้ซ่อมแซมเนี่ย ราคามันขึ้นนะคะ เท่ากับเราก็ต้องเสียเงินมากขึ้นค่ะนอกจากเสียโอกาสในการที่จะอยู่ได้เร็วแล้ว ยังเสียเงินในการที่เราต้องจ่ายค่าข้าวของที่มันแพงขึ้นด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น 3 เรื่องที่สำคัญนะคะ คือ 1 คุณจะต้องสำรวจอย่างละเอียดว่าคุณจะต้องซ่อมแซมยังไงบ้าง และลงรายละเอียดนะคะว่าของที่คุณจะต้องใช้เนี่ยคุณจะกำหนดราคาไว้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สำรวจว่าของที่มันมีอยู่ยังเอามาเช็ดทำความสะอาดหรือว่าทำให้เอากลับมาใช้ใหม่ได้ไหมนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดงบค่ะ ข้อ2นะคะคือคุณจะต้องคัดเลือกผู้รับเหมาค่ะ โดยต้องเลือกหลายๆเจ้านะคะ เพื่อมาประเมินราคา เราจะได้รู้ว่าราคาที่เขานำเสนอนั้นมันแตกต่างกันยังไง เราจะเลือกเจ้าไหนให้มันอยู่ในงบประมาณของเรา แต่มาดามแนทขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าถูกที่สุดแล้วจะดีที่สุดนะคะ อันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ ความคุ้นเคยและการเห็นผลงานของคนที่มาซ่อมแซมค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะก็คือคุณจะต้องควบคุมระยะเวลาค่ะ เพราะเวลาเนี่ยนะคะ มันทำให้คุณน่ะเสียโอกาสในเรื่องรายได้ ถ้าคุณจะปล่อยให้เช่าหรือมันอาจจะทำให้คุณจะต้องจ่ายเงินค่าข้าวของที่แพงมากขึ้น ถ้าคุณปล่อยระยะเวลาให้มันนานเกินไปนะคะ อันนี้คือเรื่องที่มาดามแนทฝากไว้สั้นๆ 3 ข้อนะคะ เพื่อให้คุณรีโนเวทบ้านยังไงไม่ให้งบบานปลายค่ะ เรื่องอสังหาเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเรียนรู้อย่างลึกซึ้งและให้รายละเอียดนะคะ เพราะว่าคุณจะต้องอาศัยทั้งความรู้และประสบการณ์นะคะ เพื่อจะทำให้คุณสร้างความมั่งคั่งจากอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าอสังหาเรื่องใกล้ตัวนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ